สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผม จ๊ะเอ๋ โอ้แสบตา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับไอ้
สวัสดีครับ
มาที่เดมา
กินกับหยังล่ะ
ผัดมาม่า
มามา
ผัดมาม่า
กับมาม่า
อืม
ว้าว
กินไหมกินบ้าง
อืม
อันอันที่ว่ามีใครเคยกินไหมเห็นปะ
อืม
เนี่ยแหละไม่มีใครเคยกินหรอกผัดมาม่าเนี่ย
ครั้งแรกแล้วเนี่ย
อืมอืม
กินผัดมาม่าฝีมือนะครั้งแรกเลยแซ่บขนาดเลย
เบียร์เองเลย
เข้มข้นอืม
บอกนานแล้วเห็น
ว้าวสุดยอดสุดยอด
ไปไปตักเอานะคะเร็ว
กินแล้ว
เอา อืม
กินแล้ว
อืมลองกินฝีมือค่อยบ้าง
อืมเอานิดเดียวเอามา
จะกินฝีมือแต่ฝีมือเมีย
ฮะ
เอามาตั้งหากนิดเดียว
ฮะ
กินก้อยเนื้อมาเมื่อเช้าเนี่ย
ใครอยู่บ้านค่อยต้องกินข้าว
อ่า
อืม
เพราะว่าการกินข้าวแรกมันนั่นไว้แค่ยังไง
ยิงรถหุ่นอยู่เนี่ย อันบ่บอกเว้ยว่าไปเบิ่งกันคอนเสิร์ตคาราบาว
อ้าว ทำไมไม่บอกพูดอยู่เลย
เอาพูดอยู่เหรอ
อืม
บอกที่เนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้ยิน
โว้ย บอกคือเลย
แมนมา
มันม่วนขนาด
ขึ้นไปไทยตั้งเวทีน้ำเพลินคนน่ะ
อือ แมนมา
ไอ้ง่วงนอนบอกไอ้
เสีย เสียดายขนาด
เอ้ยเนาะ
บอกอยู่
ไม่
เสียดายอย่างไรครับเนี่ย
ไม่มีใครมีโอกาสได้ไปเด้อเบียร์ดีเดย์เลย
อืม
ครั้งแรกในชีวิตก็ยังดีเนาะ
เออ
น่าเต็มว่องเนี่ย
แมนมา
ไปส่วนหัดบ้านไหม
อืม
เอาเราไปหับเอาเข้าไปเยอะ
อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับอ่าผัดมาม่าเนาะนะ
อืม
มัว
ครับผม ผัดมาม่าบาเบีย
ไม่
พี่นัท
อืมพี่นัทบ่าพี่นัทเอ็ดบ่า
แม่ แม่
ว้าวมีใครเคยกินบ้าง
อืม
สวัสดีคนเลยนะครับนี่มาม่า
ไม่มีใครให้กิน
นี่ครั้งแรก ที่ได้กินผัดมาม่าฝีมือพี่นัทนะครับ
อืม
แต่ก่อนก็คิดจะกินแบบผัดกระพงผัดกะเพราผัด อย่างอื่นนะ
อืม
แต่วันนี้ลองแต่ก็ไปกินโดนๆเนี่ย
อืม
รสเข้มข้นมากทุกคนดู
ใส่ซิมเบิ่งดูโอ้เบิ่งตอนหมูโลดครับผม
นะกิน อืม
พูดอ่ะ
ตอนหมูตรงตอนไง แซ่บ
อื้อหือ
เป็นไง ผัดมาม่าขี้เมา
อร่อยพี่
อืม
มันขาดอะไรรู้ไหม พริกไทยอ่อน
ขาดอะไร
แม่น
ใช่ไหม
พริกไทยอ่อนไม่มี
พริกไทยอ่อน อืม
วันนี้ผัดตามมีตามเกิด ส่วนเจ้าก็
แต่อร่อยนะพี่
หาไม่เจอหมด
อืม
อืม
เข้มข้นนี่เคี่ยวผักนี่แซ่บ
อืม
ผักกระเดานะฮะ
ผัดก็ได้
นี่นี่นี่
ไทยปกนะ
อืม
ช่วงไหมครับ
อืม
มื้อแรงเปิดอันดีเจมันบามาแรง
หมูแรงบ่า
อืม
ครับ มาอยู่มาอยู่
แก้แก้ว
เปิดกันไปเลยกูจะย้ายถิ่นฐานนอนข้างล่าง
เอื้อยข้างล่างดังกว่าเทิงเด้อ
อืม กูก็ว่างั้นเลยวะ
ข้างล่างเสียงลงเด้อ
อืม
มาว่างั้น
เสียงเบียดสะเทือนบุ่มบุ่มข้างล่าง
มันเคลื่อนปั๊บไปเนี่ยมันเคลื่อน
หนูค่อยจะไปนอนป่า
ครับเสียงใหม่เหมือนกันเนี่ย
เนี่ย
ดีเดย์อร่อยไหม
หืม
นี่การปั๊บหลายยางไปยาง
อร่อยพี่
อร่อยไหม
มากเด้ปั๊บปุ๊บยางมาฟังมือเด้
อร่อย
ก็ต้องปรุง
เนี่ย
ฟังเสียงกับหูนะไอ้โอ้เราต้องยางฟังเสียงแท้ๆเลย
เนี่ย
จะทุ่มจะทุ่มไม่เพชร
ดีเดย์ยังไม่ไลฟ์สด
ทุ่มเกินทุ่มเกินทุ่มเกิน
อันไหน
ไลฟ์สดได้หรอบอก
ได้แต่ว่ากลัวโทรศัพท์มันน็อก
เอาโทรศัพท์มาแล้ว อืม
มีเหลืออยู่เครื่องเดียวเนี่ย
อืม อืม
เออพี่เอ็มหนูหนีนอนต้องกลัวเมื่อคืนหนูหนีนอนข้างล่าง เขาแต่นอนข้างล่าง
เดี๋ยวมันจะติดต่อใครไม่ได้
อืม
<laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก แต่ว่าก็ได้อยู่เดี๋ยว
แต่หนูนอนข้างล่างหนูไม่ไอนะพี่เอ็ม
ตอนเย็นพอเอาเครื่องนี้ละมา
หนูไม่ไอ
อืมแล้วพี่แอลอะพี่
เอามาอ่านคอมเมนต์น้ำเด้อ
อืม
พี่แอลอ่ะ
อืม
พี่แอลดูดูลูกอ่ะ
อืม
ใช่แล้ว
อืมอืมดีแล้ว
เมื่อนี้ว่าจะไปตอนนั้นให้พิชิตอยู่
ทำอย่าง
ปูแผ่น นั่นหน้าบ้านแล้ว
อืมทำเรื่อยเนาะบ้านพิชิตเนี่ยเนาะรวยเหลือเกินเนาะ
อ่าคนมีตังค์เนาะ
อืม อืม
มีสตังค์มันก็ดีนะเออว่า
อืม
พี่แบ่งลอง
แบ่งวงไก่เนาะ
<laughs>
วงแคส
แม่นบ่ อ่าบ่มีใครเล่นน้ำเลยดิ
กินไปเถอะไม่มีใครเขา คิดทันหรอกเช้าเช้าสมองเขายังไม่นี่ทำงานแต่เบอร์อวด
กูสายนอนงกมากเพราะกูหลับเลย
อืม
ยังว่าอยู่นี่ล่ะ
ทิ้งช่วงไว้เพิ่ม
รับให้ผมเนี้ยรับให้ผมแน่มา
อืมพี่นกมา
เออพี่นกมาแล้วแล้วแล้วมากินข้าว
มองไหม
แม่นบ่ บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นดอกบ่เห็น
เมื่อไหร่เขาจะขับรถใหม่
นี่นะเนี่ยสามหมื่นเลย
ผมบอกว่าสามมื้อเพิ่นว่า
อืม
อืม
บัดห้าเอาเมียก็สามมื้อเด้อผมว่า
อืม
แม่นบ่
สามมัน
ฮะ
สามมัน
บัดหาได้เมียก็สาม
กี่วัน
สามมัน
สามสามวันค่อย ค่อยนอน
อืม
สามารถไปออก
<laughs> ยิ้มยิ้มเนี่ย
ไปออกแก้ออก
มันรู้แล้วมันแกล้งมันเอ้ย
สามวันเนี่ย
สามวัน
เบียร์ก็ต้องอยู่บ้านติวสามวันแต่งานน่ะไม่ได้ไปไหนเลย
บ่ อ๋อ อืม
สามวันสามคืนเลยวะ
เก็บของมาให้
อืม อืม
จัดงานกับเต้นเต้นเด้สวยจาน
อืม อืม
เพื่อที่แล้วนะ
ส่งดอกส่งวัดเด้ <laughs> ไปหัวแหละเบียร์ก็ต้องอยู่สามวันเนี่ยเก็บของ
อืม อืม
เก็บแล้วเอาไปส่งความเนี้ย
แม่ล่างถ้วยล่างจาน เอาไปส่ง
อืม
ต้องเก็บให้เบิดเอาไปส่งเงินตัวที่แล้ว
แมน
อืม
มื่อน่ะปุ๊บมื่อที่สามปุ๊บชิ่งออกประมาณตีสี่
อืมอยู่ไม่ได้ได้ไหมเดี๋ยวเขาจะให้เราเก็บต่อใช่ไหม
บอก แล้วมาแล้วเลย
ฮะ
ก็กลับไปทำงานนี่วันจันทร์
เอาพี่เอาบ่กินน้ำอ่ะ
อืม
เรื่องอะไรเพื่อนแล้ว
อืม
หนุ่มร้ายแล้ว
ธุรกิจลับตัวพี่เหี่ยว
แล้วแล้วก็ พี่เรา
อัน
กินมาม่า
ค่าตัวเป็นแสน
อืม แสนสาหัส
อืม อ่าใช่ปะ
อร่อยอร่อยมากๆพี่เหี่ยวบอกว่าค่าตัวเป็นแสน
นี่ย่างได้ไอ้ได้ไหนย่างหมู
แล้ว
แรงแรง
ย่างหมูมันนั่นแหละ
ย่างอีกแล้ว
มันระเบิดอยู่นี่
สีผ้าอ้วนแท้เนี่ยแห้งสิลดหุ่นอยู่
บ่ต้องลดแล้ว ก็ยังบ่ลดเลย
อืม ใช่
สะสมมานานแล้ว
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 ก็อยากหุ่นดีคือเก่าเนาะ
อืม อันนั้นมันคืออดีต แก่ลงทุกวันเด้อ
เดี๋ยวจะเก็บตังค์ไปฉีดโบท็อกโบท็อกแล้วเนี่ย
อืม การเลยฮะ
เดี๋ยวอ่ะ
พอแล้วเอ้ย
ผัก
เจ้าตักเองเด้อนั่นน่ะ
เจ้าตักไม่ค่อย อิ่ม
ถึงเผ็ดถึงแซ่บ
อืม
ก็เห็นเห็นมีคาราบาวได้ไปปิด ได้ไปปรับมือว่าน
อืม
โอ้โหมีเกินไหม
มันดิจิตอล
อืมมีมีตอนเพิ่นนะ
ลำโพงตั้งกี่ตัว
มาเต็มวงบ่พี่เบน
อืม
เดี๋ยวจะ
ได้หมดเลย
มาประตูต้นนะ
มันมาก
บ่ไปเนาะจะได้
บ่ไป ชวนไปบ่ไปอาบน้ำอยู่
มันนี่มีคอนเสิร์ตได้มั้ยนี่
อยากอยากเห็นพี่เล็กกับอันเทียรี่แล้ว
อืม
อืมค่อยถ่ายรูปพร้อม
เขามารถคนละคันเนาะ
รอปะ
รถตู้ข้างในหน่อยดำๆเนาะ มาคนละคันเลยนะเขาเจ้านะ
รอปะ
รอ
นั่นแหละอยากอยากอยากดูดีเหมือนคาราบาวอ่ะ
อืม
อายุเยอะแล้วแต่ก็ยังดูดีอ่ะ
อืม
โอ้ยนายแอดไม่แก่เด้อ
อืม
นั่นแหละ
เขามาแล้วก็บอก สวัสดีครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับเจอ
อ้าวเดี๋ยวผมขอเล่นเลยแล้วกันครับ ขบวนบวยพี่พิธีกรเปิดตรงประตูเนี่ย
บ่มี
ช่วงนี้พบกับวงคาราบาวว่ามีนะ
ลองเลยมันมา
ก็ขึ้นไปบอกไม่แล้วล่ะ
ขึ้นเลย
เขาขึ้นเองว่าเองเลย
อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเริ่มเพลงแรกเลยแล้วกันครับ
พี่น้องครับ
พี่น้องครับก่อนจะไปไหนครับ พี่น้องมือเย็นครับ
งานงานกระเจ้าดีดีเป็นบุฟเฟ่ต์ไหม
ดีเด้ ดีเด้
เป็นปะ
เอาบัวลงให้เอื้อยอันนี้หน่อยดิ
อืมเดี๋ยวให้พี่เอาลงให้พี่เอาลงให้
บนไหนเนี่ยเหรอ
อืม
มันต้องใส่ดินก่อน
บัวซื้อมาใหม่
โอ้แปดนาทีแล้วตัวนี้
ไปแล้วบอก
อ่า
แค่ละบะ
นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ